เป็นตัวอย่างหนึ่งครับของคนที่ประสบความสำเร็จให้เห็นชัดๆในเวลาที่สั้นมากๆพี่คนนี้ครับเป็นพี่สาวตัวเล็กๆที่น่ารัก จบการศึกษาเพียงแค่ชั้นป .4 หลายคนบอกว่าป .4 น่าจะสำเร็จยากถ้าเกิดมาทำธุรกิจแบบนี้ คนคนนี้ครับเป็นบุคคลคนหนึ่งที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่าการศึกษาไม่ใช่เรื่องสำคัญครับสำหรับธุรกิจนี้เพราะทุกคนเริ่มต้นที่จุดจุดเดียวกันนั่นก็คือเริ่มต้นจากวงกลมวงแรกและคนคนนี้ครับเขากลายเป็นวงกลมวงแรกที่กลายเป็น ต้นแบบให้กับองค์กรที่แผ่ขยายไปอีกหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นวงกลม และวันนี้ครับเขาจะขึ้นมาบอกเคล็ดลับบางอย่างกับเราครับว่า คนที่จบป .4 ก็ทำได้และทำได้ดีไม่แพ้กับคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกเลยทุกท่านครับถ้าพร้อมแล้วเอามือขึ้นมาถูกันครับ และขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ พี่สำราญสามโคกครับเรียนเชิญเลยครับ เวทีนี้เป็นของพี่สำราญเรียบร้อยแล้วครับเรียนเชิญเลยครับ เอาละครับ ปรบมือดังๆให้กับสาวสวยร่างเล็กคนนี้ครับ พี่สำราญครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ พี่สำราญนะคะ พี่สำราญกัลยาวัฒน์ขันธจันทร์นะคะ ผู้เปิดโอกาสนะคะคุณน้อยสามโคกอบเชยอินทนาวันค่ะขอเสียงปรบมือ นะคะ โค้ชผู้สอนงานนะคะน้องไมเคิลนะคะกับน้องแอนนะคะค่ะ ขอบคุณเธอมากๆเลยนะคะฟังโปรไฟล์พี่สำราญแล้วก็คือจบป .4 นะคะ แล้วโค้ชจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ <laughs> นะคะพี่สำราญไม่มีอะไรตอบแทนนะคะเดี๋ยวพี่สำราญจะเป็น diamond ป .4 ให้เป็นรางวัลให้น้องไมเคิลและน้องแอนนะคะ ค่ะ ก็ พี่สำราญขอ เล่าประวัติสั้นๆให้ฟังนะคะ พี่สำราญก็เป็นชาวไร่ชาวนานะคะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์มีพี่น้อง5 คนนะคะ ทำไมพี่สำราญถึงได้จบป .4 พี่สำราญเป็นพี่สาวคนโตนะคะแล้วก็พี่ชายมีพี่ชายนะคะ น้องคนเล็กออกมาในช่วงที่พี่สำราญอายุ10 ขวบนะคะ แล้วก็10 ขวบก็คือจบป.4 เลย ก็ต้องดูแลน้องนะคะช่วยแม่ ครอบครัวเราก็ยากจนเกือบจะไปขอข้าววัดกินนะคะ แต่พ่อเป็นคนขยันก็คือทำนาพี่สำราญถึงขนาด เลี้ยงน้องอยู่เอาไว้ที่ห้างนาถ้าเป็น เถียงนาแล้วก็ ลงไปช่วยพ่อดำนาอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ น้องอ่ะร้อง ปลอกไม่หยุดร้องอ่ะพี่สำราญถึงขนาดเอา นมตัวเองเนี่ยให้น้องดูดนะคะแล้วก็ <laughs> ค่ะ ก็ อายุ10 ขวบแต่หน้าอกโตพ่อโดนน้องดูดนะคะ นะคะเนาะจุดเปลี่ยนพี่สำราญก็คือแล้วก็อายุ20 ปีพี่สำราญก็แต่งงานนะคะ จะบอกให้เลยว่าพี่สำราญแต่งงานอ่ะ กินข้าวกับน้ำตานะคะไม่ประสบกับความสำเร็จกับชีวิตการแต่งงาน แล้วก็ชีวิตดิ้นรน ในเมื่อครอบครัวเป็นอย่างนี้แล้วพี่สำราญก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ได้แน่นอนเพราะว่าถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้ลูกพี่สำราญอ่ะจะไม่มีอนาคตแน่นอนพี่สำราญก็เลยดิ้นรนนะคะ ทิ้งลูกน้อย8 ปีกับ10 เดือนนะคะทิ้งลูกไปประเทศเกาหลีเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปดิ้น ทุกท่านจะไปไหมคะพี่สำราญก่อนเดินทางไปประเทศเกาหลีเป็นโรคกระเพาะอย่างรุนแรงเลยนะคะ ฉีดยาเข็มแรกเนี่ยไม่อยู่ขอคุณหมอฉีดให้อีกหน่อยเข็มที่2พี่สำราญสลบไปเลยแล้วตื่นขึ้นมา5 โมงเย็นพี่สำราญขึ้นเครื่องบินนั่งไปประเทศเกาหลีนะคะ แล้วพี่สำราญเนี่ยจะโทรมมากเลยแต่พี่สำราญ บุญ คงมีนะคะพี่สำราญสามารถผ่านตม.เกาหลีแล้วก็เข้า ไปประเทศเกาหลีแล้วก็ปีนั้นเป็นปี IMF ลงนะคะไป ปี 40 ปี IMF ตกทั้งทั่วโลกนะคะ ประเทศเกาหลีไม่มีงานทำ พี่สำราญยังต้องไปนอนโรงแรม9 คืนแล้วก็กว่าจะได้งานนะคะ วันที่9พี่สำราญเดินทางไป เมืองอีชอน เชื่อไหมคะว่า เท่าแก่ไปรับแล้วก็หลังจากนั้นพี่สำราญพอรู้เรื่องภาษาเกาหลีหน่อยหนึ่งแกเล่าให้พี่สำราญฟังว่าแกก็เตรียมตัวเลยนะคะว่า ผู้หญิงมาด้วยอะไรประมาณนี้ เขาจะชอบ ไม่มีแต่ผู้ชายไม่มีผู้หญิงต่างชาติมาทำงานกับเขาเขาก็เตรียมตัวไปรับพี่สำราญก็ ลงจากไอ้นี่มาพอหลังจากนั้นพี่สำราญพอรู้เรื่องภาษาแล้วก็บอกว่า ฉันเตรียมตัวไปรับเธออย่างมากเลยนะแต่ลงมาแล้วฉันมองแล้วเธอเหมือนขอทาน ยังไงอย่างนั้นเลยอะค่ะเพราะมันโซมมากเรากินข้าวกินเหลือ นะคะแล้วก็หลังจากนั้นพี่สำราญก็ดิ้นรนอยู่ที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ได้ภาษามานะคะเป็นส่วนหนึ่งก็คือพี่สำราญก็หยิบเอาโอกาสที่พี่สำราญไปเมืองเขาก็เอาภาษากลับมานะคะแล้วก็หลังจากนั้นพี่สำราญก็เอาโอกาสตรงนั้นมาก็มา ต่อยอดนะคะต่อยอดก็คือว่าทุกวันนี้พี่สำราญก็ สามารถทำ ธุรกิจร่วมกับสามีชาวเกาหลีนะคะเปิดบริษัท ดองวูนะคะทำนำเข้าสาหร่ายแล้วก็ผลิตสาหร่ายส่งบริษัทใหญ่ๆในประเทศเรานะคะ แล้วก็ จุดเปลี่ยนที่สำราญตรงนี้ก็คือว่าต้องขอบพระคุณคุณน้อยมากๆเลยเธอเป็นผู้ที่มีพระคุณพี่สำราญมากๆเลยนะคะเพราะพี่สำราญน่ะสุขภาพไม่ดีมากเลยนะคะพี่สำราญน่ะเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนะคะฉายแสงนะคะสังเกตดูพี่สำราญยืนไม่ค่อยจะอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะเจอเจเนนะคะพี่สำราญยืนไม่อยู่เลยเดินไปข้างยืนอยู่เฉยๆมันจะไปข้างหน้าเองแล้วก็มาข้างหลังเองนะคะ โดยอัตโนมัติอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะแก่ก่อนวัยมากแล้วก็ ผิวไม่มีน้ำไม่มีนวลแก่เขาบอกเขามองว่าพี่สำราญเป็นคนอายุ60เลยนะคะจริงๆ สามีไม่เคยให้ไปไหนด้วยเราก็มอง แต่เราก็ไม่โทษเขาหรอกโอ้มันเราแก่พอพี่มาสวยพอเจอเนี้ยแล้วพี่บอกโอ้ฉันไม่โทษใครแล้วฉันโทษตัวฉันเองแล้วแก่จริงๆนะคะพอมารูปดูรูปตัวเองแล้ว ทีนี้ จากที่พี่สำราญอ่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็เป็น เล็บเป็นเชื้อรา เล็บเป็นเชื้อราโรคกระเพาะเป็น20 ปี ทานอะไรไม่ได้กินอะไรกินอิ่มก็ปวดหิวก็ปวดอะไรเงี้ยนะคะ ตั้งแต่พี่สำราญมา รู้จักผลิตภัณฑ์เจอเน็ตไม่รู้มันอันตรธานหายไปไหนหมดเลยนะคะและพี่สำราญก็ เกิดงอกขึ้นมาใหม่แล้วก็ผิวพี่สำราญสวยขึ้นเดินไปไหนมีแต่คนชมนะคะทุกวันนี้นะคะ อันนี้พี่สำราญ พระคุณผลิตภัณฑ์เจอเนสมากๆเลยนะคะ บริษัทผลิตภัณฑ์เจเนสเป็นผู้ที่มีพระคุณสำหรับพี่สำราญมากๆเลยพี่สำราญไม่เคยสวยแล้วก็พี่สำราญก็กลับไม่ใช่กลับมาสวยนะคะพี่สำราญไม่เคยสวยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวถ้าเจอรูปเก่าพี่สำราญเนี่ยทุกคนจะบอกว่าอู้ พี่สำราญพูดจริงๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ หลังจากที่พี่สำราญ เป็นอย่างนี้แล้วนะคะพี่สำราญมองเห็นโอกาสเลยนะคะ ถ้าเราสวยได้ขนาดเราแก่ขนาดนี้ถ้าเราสวยได้ขนาดนี้นะคะลูกค้าเราทั่วโลกเลยพี่สำราญทำธุรกิจแน่นอนนะคะพี่สำราญก็เลย จบป .4 นะคะแต่พี่สำราญจับมือกับคุณน้อยไปเลยคุณน้อยเราเข้าออฟฟิศทำธุรกิจ เลยค่ะคุณน้อยก็ฮอตมากๆเลยพี่ก็ฮอต คุณ <laughs> เชื่อไหมคะพี่ไม่หลับไม่นอนอ่ะคีย์สมัครอ่ะพี่ภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง แต่พี่แบบมุ่งมั่นมากเลยพี่จะต้องทำให้ได้เลยมันดีมากเลยอ่ะมันสามารถทำให้เราเปลี่ยนแต่ทุกคนจะเหมือนพี่สำราญหรือเปล่าไม่รู้นะพี่มองว่าตอนแรกพี่ผิวเปลี่ยนแล้วพี่ก็บอกว่ามันต้องเปลี่ยนพี่ได้แน่นอนแล้วพี่มองเห็นคุณน้อยก็เปลี่ยนไปนะคะพี่จะต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอนนะพี่ก็เริ่มไปเลยเข้าออฟฟิศแล้วก็เรียนรู้ระบบแล้วก็ โชคดีมากๆก็เลยก็ต้องมาขอบพระคุณ ระบบดีไอคอน มากๆเลยนะคะพี่สำราญก็มาเจอระบบดีไอคอนนะคะที่จะ ทำให้พี่แล้วก็ระบบดีไอคอนนะคะทำมีไอดอลที่ทำให้พี่สำราญเดินตามมากมายเลยนะคะพี่สำราญจะต้องเป็นสำเร็จให้ได้เลยนะคะเนาะ ทีนี้พี่สำราญก็ เริ่มศึกษาเรียนรู้ จนนี่แหละค่ะทุกวันนี้พี่สำราญก็ เป็นตำแหน่ง Sapphire แล้วก็เป็นได้ อะไรนะ top sponsor นะคะ บริษัทโทรมาพี่สำราญไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะทัวลองเช็คชื่อหน่อยค่ะว่า ชื่อพี่สำราญจริงหรือเปล่าแกก็เขาก็บอกผู้จัดการก็บอกว่า ใช่เนี่ยคุณกัลยาวัฒน์ขวัญพิจันทร์ใช่ไหมคะโอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่สำราญตื่นเต้นมากเลยนะคะได้เข้าไป Sapphire Night นะคะ นั่นแหละค่ะแต่ ก็มันผลิตภัณฑ์ แล้วก็มันมาตอกย้ำให้พี่สำราญเนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้พี่ที่คุณหมอพูดถึงเรื่อง Reserve นะคะ ก็คือคุณตาที่ ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาตินะคะคุณตาที่รู้จักกับพี่สำราญนี่แกเป็นเบาหวานนะคะแกทาน Reserve ไปแค่5 ซองนะคะการทรมานแกหายไปเลยนะคะยิ่งตัวนี้ยิ่งตอกย้ำพี่มากๆเลยนะพี่สำราญทำธุรกิจสำเร็จเป็น Diamond ป.4 แน่นอนนะคะ
เอาละครับทุกท่านครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังครับให้กับพี่สำราญอีกสักครั้งครับ ยอดเยี่ยมมากครับพี่สำราญครับเดี๋ยวมาช่วยพาลงด้วย <laughs> นะฮะพี่สำราญบอกปกติจะเด้งไปข้างหน้า1ก้าวแล้วก็เด้งกลับมาข้างหลังอีก1ก้าวนะยืนอยู่เฉยๆนะครับแต่วันนี้ครับต้องบอกว ว่าพี่สำราญแข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะฮะจากที่เราได้เจอกันมา แต่ก่อนเนี่ยเดินเดินไม่ไหวเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดินคล่องปรื้อนะฮะไม่ต้องมีใครจูงแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้ผลลัพธ์ทางธุรกิจครับเป็นถึง top sponsor ด้วยนะปรบมือดังให้กับพี่สำราญอีกสักครั้งครับ เชื่อหรือยังครับว่าป.4 ทำได้ อายุไม่ใช่ อุปสรรค การศึกษาไม่ใช่อุปสรรคครับ แต่อุปสรรคที่สำคัญที่สุดครับ อยู่ที่ ใจของท่านเองนะครับ ถ้าใจไม่สู้ต่อให้จบป.เอกก็สู้พี่สำราญไม่ได้ครับผมมือแดงกับพี่สำราญอีกสักครั้งครับ และบุคคลท่านต่อไปครับ Rising